สวัสดีครับผมช่องพ่อหลอด ลั่าเพลิน OFFlCAL ครับ บรรยากาศก่อนออกเดินทางครับของทีมงาน วันนี้ขึ้นสังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพงเหมือนเดิมครับเต็มตัวครับบรรยากาศครับกำลังเตรียมตัวจะออกเดินทางกองคาราวานความบันเทิงครับพาพี่น้องรถอุปกรณ์ไปก่อนกับเวทีไปก่อนตั้งแต่เช้าครับตอนนี้เหลือไม่กี่คันครับรถคันนี้เป็นรถของลําเพลินโชว์ครับในบรรยากาศครับในบรรยากาศของบ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงอันนี้เตรียมตัวออกแล้วครับแต่ที่วิ่งมานี่เป็นของคุณต้นวิมลชัยครับเจตนาที่แล่นใส่เฮาเด้ครับเจตนาเป็นแต่สร้างบ่มุจวาจะว่าเป็นแต่สร้างบ่ไปยังขับรถทำไมไม่ดูคนบ้างครับขับรถเนี่ยไม่ดูคนเลยนะอ๋อเอ้า
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีน้ำโชคโอ้ยทำตาเป็นบูฮูจักกันเนี่ยบ่หลงกันได้เลยเนี่ยหลงกันไปนี่
ลงกันไป
ฮะจำกันได้บ่ฮะ
ฮะ
จำบ่ได้อีนี่นี่นี่โอ้
ไหนวะซื้อวางไหนคุณหลอดล่ะ
<laughs>
คุณหลอด
โชคไอ้โชค
เดินทางจะโมงบ่
นะรถบ้านเขาทีเดียวบ่ครับไปตัวเราจะเก็บรถแล้วแหละครับเดี๋ยวเราจะเก็บรถแล้วแล้ว ฮะ แซ่ก่อ
งานจะคือครับ มัน เงาบ่เดิน
พ่อกันแล้วกับเจ้า
เงาบ่
พ่อกันแล้วกับเจ้า
พอกันคือ
ฮะ
พอกันคือ
เอา
บ่มีมือหยุด
บ่มีมือหยุด
มีมือหยุดเลย
เจ้าอยู่ไสข่อยก็อยู่หันแหม่
แต่ว่าไปวงหนึ่ง
ผมว่าอย่าง
ว่าซื่อนี่ล่ะ
เอาดีๆ
มาซื่อ
เอาดีๆเอาดีๆ
เอาดีๆล่ะพ่อเอาดีๆพ่อสิไปไสกันเนี่ย
<laughs> เอาเพิ่นเนี่ยกลับมาแล้วเพิ่นได้ไปอยู่ของเขาข้าวนึง
ได้ละบอกโคตรสุข
อยู่ไส
โคตรสอง
ก็สิเอาไอ้ท็อปนั่นละ เออ
เอาที่ไหนสิไปวงหนึ่งสิ
เอาเพิ่นให้มาแล้วแหม่
มื้อนี้สิไปนำกันมื้อนี้
เออ
ป้าสัตว์
ไปไส
เนี่ยก็ไปผู้เขียวตัว
ตัวนี้รถ ไปใส่ขี้น้ำบ่ขี้เด้อ
ไปผู้เขียว
เอากินเด้ กินเด้นอน
ผัวไป ของแก้วของ ตกลงสิไปนำกันบ่นี่
แม่น
เอาอีหลีบ่นี่
เออห่วย
โอ้ยผมก็ดีใจเลยพ่อ พ่อหลอดไปแล้ว โอ้ย
ที่ผู้ภาคเรื่องให้
บทมันบ่เศร้าๆได้แล้วสิ
เออ มันก็เว้าเว้าบ่ซ้อมก็ได้ตอนนั้นเนาะ
นี่คล่องแล้ว
แต่หนักสำเนียงมันสิหวานบ่เท่านั้นล่ะ
ได้อยู่นี่ล่ะ
เออ มันได้ก็ดีซอยกัน
มันจะเป็นพระฤาษีจิบัด
ไป คันมันเล่นบ่ได้ก็เฮาเล่นคือเก่านะ
โอ้ยเขาเรียนเลยเขาหัวว่า
เออ
ไอ้ยี่พ่อน่ะล่ะไป ให้ไปเสริม
เล่นหัวเนี่ยหัวจังได๋หัวควนกันหรือว่าคน
คนกัน
<laughs>
แต่คนมักบ่มักก็บ่รู้นะแต่ว่าคน
แต่ว่าหัวควนกันมันเป็นตะหัว
มักกันเรียนหลายมัน
เล่นหลายกว่า แต่ว่าความขลังความอะไร
เขาขังกับพี่ตะไคร้น้อย ไปขัง
เออ เขาก็จะไปซีเรียสกับการเล่นหลาย ฟังแต่ว่าเล่น คันคนหัวน้ำกระทืนแม่มโลด
แต่คนหัวคนหัวน้ำบ่ มันหน่อยเลย พ่อหลอด
โอ้ยไปห้างกันดนๆสิเอาขนมอยู่มาฝากเลยนี่ มาสนะ
อ่ามีแนวฝากแนวสอน
เออ โอ้แลนน้ำรถแม่งเขาแลนปลาลูกกู <laughs> แม่ง คันนี้มันถามให้อาทิตย์เนี่ย พระอาทิตย์มาโดยสาร ย่านบ่ายสองกว่าๆผมอยู่ ทราบพ่อเคยขี่มา ก่อนมีรถคันเดียว ตอนนี้รอ ครับ พ่อพญาอาทิตย์ กำลังเดินทางมา รุ่นครอบครัวพระเอกต้นวิมลไส้ อย่างว่าแบบ อะไรนั่งทั้งหลังอะไร ขึ้นทั้งหลังอะไร เดินทางปลอดภัย บรรยากาศครับ ก่อนออกเดินทาง อ่ะคลิปนี้กับฝากพี่น้องเพียงซ้ำนี้ครับผมฝากติดตามช่องพ่อหลอดด้วยนะครับขอบคุณครับ